และหลายคนถามว่าอาหารเสริมที่เป้กินอยู่มีตัวไหนบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ อาหารเสริมตัวแรกในประเทศออสเตรเลียที่เป้กินเป็นตัวแรกนะคะ ก็คือนี่เลย นมผึ้งนะคะ Royal Jelly ของยี่ห้อ Healthy Care นะคะ เป้กินยี่ห้อนี้มาตลอด สี่ห้า ปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นสลากเก่ายังไม่หมดเลยเนาะ มันช่วยเรื่อง เสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายเราได้ครบทุกไมเกรน ปวดประจำเดือน เครียดนอนไม่หลับนะคะ ช่วยเรื่องหลับง่าย แล้วก็วัยทอง หลายคนที่ยังไม่รู้นะคะ นมผึ้งสามารถช่วยเรื่องการปรับฮอร์โมนการสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยนะคะ ตัวต่อไป Grape Seed ค่ะทำให้ผิวพรรณดีเขาสกัดจากเมล็ดองุ่นดำนะคะ สามารถทำให้ผิวพรรณเราขาวผ่อง ลดเรื่องกระฝ้าได้ดีนะคะ ตัวต่อไป ที่เป้กินโปรโพลิสนะคะ เพราะว่าเป้ดื่มกาแฟเยอะแล้วมันทำให้ลำไส้เป้อักเสบอยู่เรื่อย แล้วก็เป็นกระเพาะอาหารอยู่เรื่อย เนื่องจากว่าเรากินกาแฟดำเยอะ แล้วก็กินช่วงท้องว่างทำให้ลำไส้เรามีปัญหาเนาะ เป้ก็จะใช้โปรโพลิสตัวนี้นะคะ ของ Healthy Care เหมือนกัน ช่วย ลดการอักเสบของร่างกายนะคะ ใครที่เป็นหวัดง่าย ใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะ สามารถกินตัวนี้ได้เพื่อปรับภูมิคุ้มกันของเราให้ดีขึ้นนะคะ ช่วยเรื่องต่อต้านไวรัสทุกชนิดในร่างกายนะคะ แต่ที่แน่ๆคือลดการอักเสบในร่างกายช่วยไปซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ นี่แหละคือผลของการที่เป้เลือกกินอาหารเสริมนะคะ แล้วก็ใหม่ล่าสุดที่ทุกคนเห็นกันก็คือ collagen บาลานซ์ที่ทำให้พุงยุบนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ collagen โปรที่ทำให้ที่ช่วยให้ผิวพรรณเราขาวผ่องลื่นสดใสนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย Swiss Collagen Swiss Collagen Super Green น้องใหม่ล่าสุดที่เป้รีวิวเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ช่วยเรื่องผิวพรรณต่อต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะ แล้วก็รสชาติเขาจะมีกลิ่น herb นิดนึงเย็นๆเวลาดื่มเนาะ ตัวนี้ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีเลยนะคะ ก็มีเท่านี้แหละค่ะ สินค้าที่เป้ดื่มเอง กินเอง แล้วก็ขายเองนะคะ สวัสดีค่ะ เป้มีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าถ้ากิน collagen บาลานซ์แล้วนะคะ ข้างในเขาจะมี เขาจะมีไอ้ตัวดำๆอยู่ในนี้นะคะ ซึ่ง เป้ได้คำถามจากลูกค้าเนาะคนหนึ่งเขาถามมาแล้วทีนี้เป้ก็อธิบายไปว่าอันนี้นะคะ มันเป็นตัวดำๆอันนี้นะคะ มันเป็นตัวกันชื้นนะคะ แล้วก็ ทำให้ collagen ไม่จับกันเป็นก้อนเนาะ แล้วทีนี้เป้มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือว่าถ้าดื่มหมดกระปุกแล้ว อย่าทิ้ง มันใช้ประโยชน์ได้ก็คือว่าเป้เอามาใส่ ในนี้ค่ะ มันทำให้น้ำตาลของเรามันไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ ถ้าน้ำตาลอยู่ในกระปุกนานๆ มันจะเป็นก้อนแข็งเป๊กเลย แต่เป้เอามาใส่ในนี้ ทำให้น้ำตาลไม่จับกันเป็นก้อนถ้าอยู่นานๆนะคะ นี่ไหลไหลดีมากเลยนะคะเขย่าอย่างเงี้ยมันก็จะแตก นี่คือเคล็ดลับนะคะ ลองเอาไปใช้กันนะคะ ทุกคนคะเขาบอกว่า Super Green ตัวนี้นะคะ กินแล้วผมหยุดร่วง วันนี้เป้จะมาบอกวิธีการดื่ม Swisse collagen Super Green ตัวนี้นะคะ ซึ่งมีผักอยู่ทั้งหมด หกสิบสี่ ชนิดนั่นเอง เพื่อนเป้เขาได้ดื่มแล้วนะคะ เขาดื่มไปได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ เขาเล่าให้เป้ฟังว่าผมเขาร่วงน้อยลง เติมน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วในกระปุกนี้เขาไม่มีช้อนตวงให้นะคะ เป้ก็จะเอาช้อนตวงของ collagen Balance ตัวนี้นั่นเองนะคะ เอามาใช้แทนเนาะ ปริมาณในการดื่มนะคะ ใช้ สี่ กรัม ในการดื่มต่อหนึ่งครั้งนะคะ อย่ามากไปกว่านั้นเนาะ มันเป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าเขาบอกมาแล้วห้ามดื่มเกิน สี่ กรัมนะคะ สี่ กรัมลดมานิดนึงค่ะ สี่ กรัมก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครมีช้อน collagen Balance นะคะ สี่ กรัมอยู่ประมาณนี้ตวงได้นะคะ อุ้ย หนึ่งนี่น่าจะช้อนครึ่งนะคะ น่าจะช้อนชาครึ่งนะคะ คนลงไปเลย หลายคนก็บอกดื่มยาก เดี๋ยวเป้จะลองดื่มดู สำหรับเป้กินไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะ แต่รสชาติเขาจะเย็นๆ กลิ่นเขาจะเย็นๆ เวลาดื่ม สำหรับเป้นะคะ ดื่มได้ค่ะ คนที่แนะนำเป้ให้รีวิวเนี่ยนะคะ เขาดื่มมาแล้ว แล้วเขาบอกว่าผมเขาร่วงน้อยลงนะคะ ถ้าใครผมร่วงหนักมากก็อย่าลืมไปหาดื่มกันนะคะ สินค้าตัวนี้ยังต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็อย่าลืมไปหาทานกันนะคะ ตอนนี้สินค้าลดราคาของเรายังพอหาได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมทักมาหาเป้นะคะ ได้ครึ่งราคาค่ะ ราคาเต็มตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ตอนแรกไปหาไม่เจอเนาะ เพราะว่าเขาเริ่มมีราคาเต็มกันหลายที่แล้ว ตอนนี้เป้ไปเจอที่ที่หนึ่งเขายังลดอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจรีบๆทักมานะคะ ขอบคุณคอมเมนต์พี่สุทธิดาข้างบนนะคะ คอมเมนต์นี้แกบอกว่าแกดื่มและแก เอ่อลด แกน้ำหนักแกพอลดนะคะ ผอม ส่วนเป้เนี่ยน้ำหนักลดเท่าเดิม แต่ว่าพุงยุบนะคะ ตัวสีเขียวนี้ แล้วคนข้างๆเนี่ยเขาก็อยากมารีวิวด้วย เขาอยากรีวิว เขาอยากเข้ากล้องนะคะ เป้ก็เลยจะให้แกแนะนำว่าตัวสีเขียว แบบ ย่อยอาหาร ตัวสีเขียวคือตัวย่อย แล้วก็ตัวสีทองก็คือตัวช่วยเรื่องผิวพรรณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้แกอธิบายแทนเป้นะคะ Darling.
Great products from Swisse. This one is for down kilo. This one is for make your skin beautiful.
Both one hundred percent good products. Come by.
ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ แกการันตีว่าอยากซื้อก็ซื้อมากินได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่จำเป็นต้องสั่งกับเป้ซื้อกับเป้ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ขาดตลาดหาไม่ได้เลย collagen บาลานซ์ขาดตลาด แต่ว่า collagen โกเนี่ยยังมีหาซื้อได้ทั่วไปเนาะอาจจะเป็นเพราะว่า <laughs> อาจจะเป็นเพราะคลิปเป้หรือเปล่าเนี่ย เป้ไปที่ไหนวันนี้เป้ไป สามสี่ ที่หาไม่มีเลยสักที่ collagen บาลานซ์นะคะ และอีกอย่างเขาลดครึ่งราคาด้วย มันก็เลยหายากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาจากช่องไปหลายวันนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ติด TikTok มาก เนื่องจาก product เป้ที่จำหน่ายอยู่ ไปดังใน TikTok ในระยะหนึ่ง แล้วเลยเอามา present ในช่องตัวเองที่ YouTube อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนนี้ขายดีมาก ค่ะ collagen อันนี้นะคะ ถ้าใครกินแล้วไม่ผอมก็คือไม่ผอมนะคะ ถ้าใครกินแล้วเจริญอาหารก็คือเจริญอาหารนะคะ แต่ด้วยประสบการณ์ที่เป็นคนที่ดื่มเองกิดื่มเองนะคะ แล้วก็ผอมลง แต่ไม่ได้ผอมมากขนาดที่จะบอกว่าเอ่อมันลดหุ่นได้ คนที่กินผอมเขาก็ผอมนะคะ คนที่กินไม่ผอมเขาเจริญอาหารก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันแล้วแต่ร่างกายของคนเราเนาะว่าดื่มแล้วอ้วนหรือดื่มแล้วผอมลงนะคะ ส่วนคนส่วนเป้กินแล้วเป้ผอมนะคะ บอกตามตรงว่าเป้กินแล้วเป้ผอม เป้ไม่ได้เจริญอาหารค่ะ แต่อาหารเป้ก็กินอร่อยปกติค่ะ ตอนนี้ติด TikTok มากนะคะ เนื่องจากว่า product ของเป้ได้ไปดังใน TikTok มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือ collagen บาลานซ์นะคะ สีเขียวกินแล้วผอมพุงยุบเนาะ ผิวพรรณสดใสได้ด้วย สอง ต่อเลยนะคะ ส่วนสีทองขาวใสนะคะ ผิวพรรณลื่น ใครชอบผิวขาวใสก็ดื่มสีทองนะคะ ใครอยากผอมพุงยุบก็ดื่มสีเขียวค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเป้รับ pre-order อยู่ สาม กระปุกขึ้นไปนะคะ เนื่องจากว่ากระปุกหนึ่งเขามี หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม และก็ไม่ได้แพงมาก เป้รับ pre-order สาม กระปุกขึ้นไปคุ้มสุดคุ้มค่ะทุกคนค่ะ ส่งได้ทั่วประเทศนะจ๊ะ ช่องทางการติดต่อดูได้ใต้แคปชั่นนะคะ สวัสดีค่ะ